ค่ะเพิ่งจะกลับมาจากทำงาน อ่าเข้ามาครับอ่าเดี๋ยวเอาตัวหน้าให้ดูก่อนนะครับเดี๋ยวเอาตัวหน้าให้ดูก่อนท่านใดที่ยังไม่ได้จิ้มลิงก์ด้านล่างนะครับเดี๋ยวเช็คความพร้อมกันก่อน นะเช็คความพร้อมกันก่อนนะครับสำหรับ คนที่เข้ามาใหม่เนาะสำหรับผู้ใดที่เข้ามาใหม่นะครับยินดีต้อนรับทุกคนนะเช็คความพร้อมก่อนนะครับ ใครที่พร้อมรับแนวทางนะครับท่านใดที่พร้อมรับแนวทางนะครับจิ้มลิงก์ข้างล่างเพิ่มเพื่อนนะครับจิ้มลิงก์ด้านล่างแล้วเพิ่มเพื่อนแล้วกลับมาที่หน้าไลฟ์สดให้พิมพ์คำว่าพร้อม จิ้มลิงก์ด้านล่างเพิ่มเพื่อนแล้วพิมพ์คำว่าพร้อมนะครับ มาพี่น้องนะครับมามามา สู้ๆพรุ่งนี้ยังมีหวังนะครับผมนะ คือเราสามารถสร้างสถิติใหม่ได้เรื่อยๆนะครับมันก็คล้ายๆลาวนั่นแหละนะครับลาวนี่ผมกดนะเก็บสะสมมันตำบักโดนนะครับเก้างวดติดเลยนะทุกคน ลาวพัฒนานะครับเก้างวดติดบ่แม่นหน่อยๆพี่น้อง นะครับเก้างวดติดนะครับนะมาไต่งวดที่สิบนะครับแล้วก็ อ่าแล้วก็พอพอมันหลุดมาหนึ่งงวดเนาะมันก็มันก็เข้าต่อเนื่องมาสองงวดเลยนะทีนี้นะครับ นะมันก็เข้าต่อเนื่องมาสองงวดนะครับสำหรับอ่าลาวพัฒนาเนาะ คือแบบบ่มีผู้ใดดอกพี่น้องนะครับอ่ามันก็อาจจะมีนะครับที่ที่แบบ เอ่อที่แบบอ่าแตกนักๆเขานักๆนะครับนะ มาครับมาครับมาครับฝากแชร์ด้วย มาจ้ามาจ้า สวัสดีครับสวัสดีคุณยายตุ่มนะครับวันนี้ได้มาแล้วสองนอยค่ะนะครับ นะ มันแตกอยู่ครับคุณแม่นะมันแตกอยู่แต่ว่ามันแตกหน่อยซื่อๆ มันแตกแค่สองนอย แป๊บหนึ่งนะครับ มาจ้ามามามา ราวันพุธและวันศุกร์ปิดครับใช่ใช่เขาหยุดเขาหยุดนะเขาหยุดครับเขาหยุดนะอันนี้ ดีแล้วครับที่ที่แจ้งกันนะ ดีแล้วครับที่ทักท้วงกันเนาะ นะครับเขาหยุดครับผมนะเราเขาหยุดนะวันเอ่อวันที่สิบสามสิบห้าวันที่สิบสามสิบห้าเขาหยุดนะครับ มาจ้ามามามานะครับ สามตัวรัฐบาลนะครับเดี๋ยวเอาให้ดูก่อนเนาะ เดี๋ยวเอาตัวหน้าให้ดูก่อนนะครับท่านใดที่ยังไม่ได้จิ้มลิงก์ด้านล่างนะฝากทุกคนจิ้มลิงก์ด้านล่างด้วยครับนะเดี๋ยวเอาเลขตัวหน้าให้ดูก่อนนะครับเลขตัวหน้า นะมักไผ่มักมั่นด้วยพี่น้องนะครับถ้าดูแล้วนะครับถ้าดูแล้วทุกคนไม่ชอบนะถ้าถ้าดูแล้วไม่ชอบ นะบ่มักเลยนะครับ ปล่อยผ่านก็ได้นะครับแต่ถ้าใครดูแล้วนะครับพอที่จะเป็นแนวทางได้นะครับหรือตรงใจกับทุกคนตรงกับเลขที่ทุกคนจะเล่นจะลงทุนในรัฐบาลงวดสิบหกเมษายนนี้นะครับก็ สามารถนำไปเล่นได้ครับนำไปเป็นแนวทางนะครับ หยุดสงกรานต์เหมือนไทยเลยเนาะนะครับ <laughs> ครับผมเออก็เคยเป็นไทยมาก่อนนะพี่น้องเนาะ <laughs> อ่ะนะครับอ่ะเลขตัวแรกนะครับเป็นเลขหกพี่น้องจ๋านะครับ เข้าไปแล้วมีแต่จะให้สมัคร ในเว็บเอ้าเหรอ <coughs> พร้อมรับความปังค่ะนะครับ สามตัวรัฐบาลสิบหกเมษายนสองห้าหกห้านะครับสามตัวรัฐบาลสิบหกเมษายนสองห้าหกห้าท่านใดเข้ามาแล้วนะครับ ท่านใดที่เข้ามาแล้วนะครับอ่ะฝากทุกคนแชร์นำ ดีค่ะดีค่ะสวัสดีทุกคนอ่ะเลขตัวแรกนะครับเป็นเลขหกครับ ย้ำวันนี้คือเลขสามตัวด้วยพี่น้องนะครับอ่ะตัวแรกเป็นเลขหกนะครับตัวต่อไป ตัวต่อไปครับผมหกสาม หกสามสามหกแมนบออ่ะใครเห็นเป็นเลขอะไรพิมพ์ขึ้นมานะครับ อ่าใครเห็นเป็นเลขอะไรพิมพ์ขึ้นมานะครับสามตัวรัฐบาลสิบหกเมษายนสองห้าหกห้า ย้ำวันนี้คือเลขสามตัวเด้อนะครับอ่าบางคนนะครับได้เลขได้เลขไปแล้วสองตัวนะได้แค่นี้ไปเลยแหมบางคนแหมนะครับ <laughs> อย่าเพิ่งไปไหนนะนะครับเหลือตัวสุดท้ายอยู่นะทุกคน สามตัวนะครับบอกง่ายๆคือสามตัวตัดพี่น้องนะครับเล่นคล้ายๆสำหรับใครที่ชอบเล่นนอยเนาะชอบตามที่ติดตามผมมานานนะครับอันนี้ไม่ไม่ต้องพูดยากเลยนะครับสามตัวตัดนะครับแนะนำให้ทุกคนไปตัดเล่นได้ หกสามที่ทุกคนเห็นตรงนี้นะครับเป็นเลขสามตัวแต่ตัดเล่นได้นะ เป็นเลขสามตัวแต่ตัดเล่นได้ครับหกสามสามหกตัดเล่นได้ อ่าแล้วนะครับเน้นย้ำว่าหก เป็นเก้า เก้าเป็นหกได้นะครับหกเป็นเก้าได้นะทุกคนหกเป็นเก้า เก้าเป็นหกได้ อ่าคุณดวงพรนะครับหกสามเก้าสันเด นะครับอ่า คุณจอห์นนี่หกสี่แปดนะครับหกสามแปดแมนบอ อ่ะต่อไปนะครับ เปิดเลยเนาะทุกคนนะ ท่านใดนะครับที่ได้แนวทางไปแล้วฝากทุกคนจิ้มลิงก์ด้านล่างด้วยนะครับ อ่ะเลขตัวสุดท้ายนะครับสำหรับสามตัวรัฐบาลงวดสิบหกเมษายนสองห้าหกห้านะครับ สามตัวรัฐบาลตัวสุดท้ายตามนี้เลยจ้ะ มีไผเดาถือกบ่เนาะ มีไผเดาถือกบ่ มีไผเดาถือกบ่ หกสามหยัง หกสามหยังพี่น้องหกสามหยัง หกสามอะไรทุกคน ทุกคนเห็นหกสามอะไร ทุกคนเห็นหกสามอะไรครับ หกสามสี่ สวัสดีคุณแจ๋วนะครับ หกสามสี่นะครับ สามตัวรัฐบาลสิบหกเมษายนสองห้าหกห้าหกสามสี่ใครชอบ หยิบจับเอาไปเล่นได้นะครับ หกสามสี่สามสี่นะครับตัดเล่นได้หกสามตัดเล่นได้หกสี่ก็ตัดเล่นได้นะครับ หกสามตัดเล่นได้ หกสามตัดเล่นได้หกสี่ตัดเล่นได้นะครับ นี่จะประมาณนี้ถ้าเราตัดเล่นนะครับ ก็จะประมาณนี้ ถ้าตัดเล่นก็จะประมาณนี้นะครับ ก็จะประมาณนี้นะครับถ้าตัดเล่น นะถ้าตัดเล่นนะครับหกสี่ แล้วก็หกสามสามหกอย่างนี้ก็ได้นะครับ หรืออย่างนี้ก็ได้นะครับนะแล้วแต่คนมาครับ แล้วแต่คนชอบนะครับแล้วแต่คนชอบ หกสามสี่นะครับนับหนึ่งถึงห้าขอให้ทุกคนโชคดีนะ ก่อนจากการฝากทุกคนจิ้มลิงก์ด้านล่างด้วยนะครับก่อนจากการฝากทุกคนจิ้มลิงก์ด้านล่างด้วยนะครับขอให้ทุกคนโชคดีหกสามสี่นะครับสามตัวรัฐบาลงวดนี้ขอให้ปังนะฮะ ขอให้ปังทุกคนนะครับนับหนึ่ง นับสอง นับสาม นับสี่ นับห้าครับ อ่ารัฐบาลตัวเปิดนะครับรัฐบาลตัวเปิดแปดสอง รัฐบาลก่อนดังแปดห้าครับ แปดสองตัวเปิดก่อนดังแปดห้า อ่าตามนั้นเลยนะจ๊ะ ได้รถสามสี่สี่สามมาแล้วจ้านะครับคุณแม่วีระวันนะครับ จัดไปคุณแม่จัดไปนะจัดไปอย่าให้เสียนะครับก่อนดังแปดห้าคุณแม่ ก่อนดังแปดห้านะครับ โอเคเนาะอ่ะขอให้ทุกคนโชคดีนะครับอย่าลืมนะก่อนจากการฝากจิ้มลิงก์ด้านล่างตรงนี้ให้ด้วยนะครับผมนะลิงก์ด้านล่างตรงนี้นะครับทุกคนสามารถจิ้มแล้วเพิ่มเพื่อนแล้วทุกคนสามารถแจ้งเข้ากลุ่มได้เลยนะครับ จิ้มลิงก์ด้านล่างแล้วสามารถแจ้งเข้ากลุ่มได้เลยนะครับอ่า ขอเลขหมัดเดียวนะครับมัดเดียว หมัดเดียวอันนี้เฉพาะคนที่ชอบ หลายๆคนว่าเลขคู่นี้บ่มาจักเถื่อนะครับคืออ่าเลขตัวนี้ไม่มาสักทีนะ แล้วผมก็เข้าไปเช็คแล้วนะครับว่าเลขตัวนี้บ่มา เอ่อประมาณโอ้ยี่สิบงวดได้อยู่นะครับเพราะฉะนั้น ใครที่ชอบจริงๆนะเอาไปเล่นได้ครับหมัดเดียวงวดนี้รัฐบาลงวดนี้สี่เจ็ดเจ็ดสี่ครับ มีคนบอกว่าเลขสี่บ่มาโดนแล้ว นะเลขสี่ไม่มานานแล้ว